ลำไยแปลงนี้เป็นแปลงที่ทำสารในช่วงประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนนะทุกคน ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนลำไยของพี่หน่อครับอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูสวนลำไยแปลงนี้กันครับ สวนลำไยแปลงนี้นะครับเป็นลำไยที่ทำสารช่วงประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับ ตอนนี้ผลของลำไยนะครับ ก็เริ่มที่จะขยายมาเรื่อยๆกำลังจะเข้าสู่ช่วงเม็ดมะเขือพวงนะครับ ทุกคนและโชคดีมากครับ ปีนี้เป็นปีที่ฝนตกค่อนข้างที่จะเร็วหน่อย ก็เลยทำให้เราได้ประโยชน์จากตรงนี้มากเลยครับ ทุกคนสวนลำไยแปลงนี้เป็นแปลงที่ต้นก็ค่อนข้างที่จะสูงพอควรนะครับ สังเกตการติดนะด้านบนๆนะครับ ก็จะเริ่มเห็นชัดมากนะครับ บางช่อดูจะแน่นไปด้วยซ้ำเลยนะครับ ทุกคนคือลำไยแปลงนี้นะครับ ต้องบอกว่าก่อนหน้าเนี่ยการปลูกเนี่ยค่อนข้างที่จะชิดกันมาก ๆเลยครับ ทุกคนก็ทำให้ในเรื่องของ การดูแลนะก็อาจจะต้องแบบดูแลอย่างใกล้ชิดพอสมควรนะฮะ อย่างเช่นตรงนี้เรามาดูเวิร์กนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะ การเข้าช่ออะไรต่างๆ ก็เริ่มที่จะเห็นภาพแล้วนะครับ ขนาดของลูกก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เขียวนะครับ แล้วก็มีนะครับเรื่องของ การดีดลูกหินไปพอสมควรเลยนะครับ ทุกคน นะครับ เขียวสดนะครับ บวกกับช่วงนี้มีฝนมีอะไรเข้ามาด้วยนะฮะก็จึงทำให้ลำไยก็ค่อนข้างที่จะขยายผลได้เร็วครับ ปีนี้ฝนมาไวนะครับ เราจะเห็นว่าค่อนข้างที่จะชุ่มฉ่ำพอสมควรเลยนะครับ ในโซนนี้ครับ ก็เป็นข้อดีมากเลยนะครับ เพราะช่วงนี้ลำไยต้องการน้ำเป็นอย่างมากเลยเช่นกันครับ ลักษณะของการติดก็ถือได้ว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับ เป็นการเข้าช่อกันที่ดูแล้วชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะครับ ดังที่เคยพาท่านมาชมในครั้งก่อนๆนะครับ เราจะเห็นว่าลำไยแปลงนี้เป็นลำไยที่อายุเยอะครับ แต่ว่าการที่อายุเยอะนะพอถ้าได้ติดผลแล้วนะก็จะติดอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนกันครับ อย่างเช่นต้นนี้น่าจะเจอลมครับทุกคนดูสภาพต้นนะครับ เอียงขึ้นมาอย่างนี้เลยแถวนี้ลมก็ยังแรงอยู่นะครับ ทุกคนแต่ลักษณะของการติดนะครับ เราจะดูยกตัวอย่างเช่นช่อนี้ครับซูมมาดูใกล้ๆนะ เราก็จะเห็นว่าข้อค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับ เนื่องจากช่อเขาค่อนข้างที่จะยาวนะครับ ใช้ได้เลย ดังนั้นช่วงที่ติดผลเล็กๆ เราจะเห็นมันจะดูห่างกันมากนะครับ แต่พอมันเริ่มเข้าช่อแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเห็นว่ามันจะสวยมากๆเลยครับทุกคน ครับและนี่คือสวนลำไยของพี่หน่อในวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามกันเสมอมาครับ เดี๋ยวแปลงต่อไปเราจะไปที่ไหนติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ